อือหือ ชุดมีโบด้วยชุดนี้มันยังไงเนี่ยเมย์
สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีก่อนลูกเราเป็นยูทูบเบอร์นะเราต้องสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง มังกรมิเกลสตอรี่ค่ะยึดช่องแม่ไปแล้วนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ลุงลุงป้าป้าติดตามมังกรมิเกลแล้วนะคะต้องขอบคุณก่อนขอบคุณลุงลุงป้าป้าปู่ปู่ตาตายายยายนะคะสวัสดีขอบคุณก่อนเหมือนเมื่อเช้านะ เอาแบมือ
เมื่อเช้าอยู่ดีก็พนมมือ
เออ
ติ้ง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 
อ่ะขอบคุณก่อน ขอบคุณ นี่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 
<laughs>
เอาขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้ชุดสวยมายังไงเมย์เนี่ย
คือชุดนี้นะคะเมย์ก็ ไปซื้อที่เซ็นทรัลอุบลมันเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นคือเขาจะใส่น่ารัก
อืม
แบรนด์ญี่ปุ่นอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะแพงอะไรนะคะประมาณ100 กว่าบาทเนี่ยแหละ แต่ว่าซื้อมาแค่ตัวเดียววันนั้น แต่ยายดีก็เอามาใส่บ่อยมากเลยนะคะ <laughs> จนจะต้องรีบไปเซ็นทรัลใหม่เพื่อไปซื้อชุดน่ารักน่ารักมาให้มิเกลเพิ่มอีกนะ แล้วทีนี้ก็ได้ โบนะคะจากคุณแม่น้องเต้าหู้ส่งโบมาเยอะมาก
อื ม
ในวันแต่งงาน มังกรมิเกลนะคะแก้เคล็ดวันนั้นน่ะชุดเจ้าสาวก็มาจาก ของน้องเต้าหู้นะคะก็ขอบคุณแล้วขอบคุณพี่เกรินก่อน ขอบคุณพี่เกรินค่ะขอบคุณพี่เกรินค่ะที่ให้ชุดมิเกลมาค่ะ
จ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะพยักหน้าด้วย <laughs> วันนี้ก็เลย
มาจับชุดเนาะ
แต่งชุดสวยเลยคู่กับโบนะคะ เดี๋ยวแม่ซื้อมาเพิ่มให้นะลูกชุดน่ารักน่ารัก
action หนึ่งสองสาม action
ฉันค่ะค่ะ
action
ค่ะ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  ว้าย
มองหาพี่ดีแล้ว
ไม่รำคาญด้วยนะคะใส่
อืมไม่ใส่ใส่โบแล้วไม่รำคาญ
ที่คาด เพราะว่าเคยใส่หมวกกันหนาวแล้วเขารำคาญ แต่พอใส่โบไม่รำคาญเลยค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่ะลาก่อนลาก่อนอ่ะจะเราทำคลิป
บาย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 
เราต้องสวัสดีตอนจบคลิปเลย
บายบาย
สำหรับคลิปนี้ของมิเกลมีแค่นี้นะคะ
บายบา
ขอบคุณที่ติดตามและรับชมแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนโครงการบ้านย่านกน้อยของหนูนะคะ
ย อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้
ขอบคุณค่ะ โอเค โอเค
โอเคโอเค โอเคไหมมิเกลโอเคไหมคะ
โอเค โอเค
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ โอเค โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ อืม จับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือหน่อย
สงสัยจะได้เปิดช่องใหม่แล้วเป็นมังกรมิเกลสตอรี่หรือเปล่าลูก ค่ะ มันหอมน่ะหอมจังเลย มังกรมิเกลสตอรี่ชื่อนี้โอเคไหมคะ
เขาตื่นมานาน FC ก็เลยจะเริ่มง่วงๆแหละ
เอาไป
ถ้าตื่นใหม่ๆนี่ก็จะยิ้มตลอดนะฮะ มิเกล ดึงดึงดึงจะเอ
ค่ะค่ะ
ดึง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 จะเอง่วงแล้วค่ะไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ง่วงแล้วค่ะง่วงแล้วค่ะ
หนูง่วงแล้วค่ะหนูจะนอนแล้วค่ะ น่ะเห็นไหมพูดปุ๊บหาวเลย
<laughs>
<laughs> อะไรก็ไม่เอาทั้งสิ้นแล้วค่ะ มาถ่ายอะไรกันตอนจะนอนคะ
โอเคค่ะ เนี่ยมุมนี้จะมียาแก้ไอชอบมองยาแก้ไอแล้วก็ยิ้ม คือเขามองอะไรไม่รู้อะมามุมนี้ยิ้มตลอดเลย มังกรก็ยิ้มอย่างนี้เลย จึงจึงจึง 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 ใครวะใครวะ ใครวะ ใครวะ เฮ้ย ใครวะ ใครนะ เดี๋ยวชอบมองกล้องนะใครนะ มิเกลเองค่ะ มิเกลเองค่ะ ตึงตึงตึง แก้มเป็นตลับเปล่าเลย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ FC วันนี้มีของฝากไปให้ย่าหน่อยนะฮะ เป็น อะไรเดี๋ยวไปดู เป็นของฝากจากย่านกนะฮะ ก็ ติดมา หลายวันแล้วยังไม่ได้เอามาให้ย่าหน่อยเลยเดี๋ยวไปดูย่าหน่อยกำลังทำอะไรนะฮะโอ้โห มาดู FC มาดู ย่าหน่อยกำลังทำอะไร อ๋อ เป็นซุ้ม เป็นซุ้มอยู่ด้านข้างนะฮะ เป็นซุ้มสวน โอ้ ลมแรงมากเลย แม่เล่าให้ FC ฟังหน่อยกำลังทำอะไรนี่
กำลังจะทำมุงสแลม ที่ FC บอกนั่นแหละว่าถ้าไม่มุงสแลมต้นไม้มันก็ไม่สดชื่น
อ๋อ
มันเฉา ก็เลยจะมุงสแลม เพราะว่าช่วงนี้จะเข้าเมษาแล้วมันแดดจัด
มันแดดจัดมันร้อนเนาะแม่เนาะ
ไอ้ใบไม้นี่เห็นไหมนี่มันลวก
อ่าฮะ
นี่มันลวก
อ๋อใบไม้ลวก
มันไม่สดชื่นเลย
FC นี่นะฮะ มี FC ส่งข้อความมาบอกแม่
เออ บอกว่าให้มุงสแลม
ครับ
ต้นไม้ไม่สดชื่นเลย
ต้นไม้มันเริ่มโดนแดดลวกนี่ FC อ๋อแบบนี้ นี่นะฮะ
มันไม่สวย
ยิ่งจะเข้าหน้าร้อนด้วย
มี FC บางท่านก็บอกมาแม่ก็ยังไม่ได้ที่จะทำมาดูแล้วมันต้นไม้มันเหี่ยวเฉามันไม่สวย ขนาดยังไม่เข้าเมษานั่น ถ้าเข้าหน้าเมษานี่มันจะ
หนักกว่านี้เนาะแม่เนาะ
หนักกว่านี้อีก ที่จริงไอ้ต้นว่านต้นอะไรต้นไอ้ฮกหลงพวกนี้
พวกนี้
น่าไอ้ยังก็ไอ้กวนอิมนี่มันจะสวย
ครับ
แต่มันแดดนี่เห็นไหม
แดดเผา
แดดเป็นลวก
โอ้นี่แดดลวก FC นี่มันไหม้ไปเลยอ่ะ
ไหม้เลย
เกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ของแม่เนี่ย
ธรรมดานี่ฮก
มันไหม้
นี่กวนอิมมันจะสวยกลัวเมษานี่มันจะตาย ก็เลยทำ
คือตอนแรกที่อยู่ข้างบ้านน่ะมันยังมีต้นไม้บังใช่ไหม
มันอยู่ข้างบ้านมันสวย เพราะว่ามันมีร่มเงา
มันมีต้นไม้บังอยู่
ร่มเงา
ต้นไม้
แดดไม่จัดประมาณนี้
ต้นมะพร้าว
มีแดดจัด มันไม่สวย
ก็ไม่แน่ เดี๋ยวแม่หาต้นพวกทองอุไรมาปลูกตรงนี้ก็ได้
ก็จะมาปลูกอยู่ยังไม่ได้จัดแต่ว่าฝนมานี่มันถูกแดดก่อนแล้วนี่มันจะร่วงโรยนี่ก็เลยจำเป็นมันแดงเห็นไหมปกติมันจะเขียวฉ่ำงาม
ครับ มันลวกไปเลยนะ FC นี่
ลวกไปเลย
มันลวกไปเลย เนี่ยมันเหลือง
จะจัดใหม่ ที่ธรรมดาตอนเอาออกมาใหม่ๆนี่มันสวยนะก็ถือแดดมัน
ถูกแดดแล้วก็ไหม้เลย
ไหม้เลย
มันจะแดงมันจะแดงสดแต่นี่มันเริ่มเหลือง
ก็เลยทำใหม่เดี๋ยวจะพาสแลมมง
อ๋อผ้าตรงนี้ไปเลย วันนี้นะฮะ FC ก็มาหาแม่แม่กำลังมุง สวน วันนี้มีข่าวดีแม่
ข่าวดีอะไร
มีข่าวดีให้คุณแม่ด้วย
ข่าวดีอะไร
<laughs> โอเค เดี๋ยวอันนี้
ถูกหวยอยู่บ่
ถูกหวยไหม
<laughs> ไป
ย่านกมีของมาให้นะคร
โอั
บ FC
้ ไหนเอามาเปิด
ถ้าใครที่ดูในคลิปเนี่ยก็น่าจะเห็นอยู่
ก็
แต่ว่า ยังไม่ได้เอามามอบให้ มีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือหมวก
โอ้ เที่ยวก่อนนี้ไอ้ เมเดียมาเนี่ยแม่เอามาใส่ แม่ก็ไม่ค่อยได้ใส่นะเพราะว่าสงวนอยู่ ว่ามันจะเก่า
<laughs>
โอ้โหสวยงามมากเลย
นี่
ใส่เข้าไปแล้วดูดีทำไมซื้อมาให้เยอะแยะขนาดนี้
ย่านกบอกว่า7 วัน7อันเลย
แม่เกรงใจมากเลย
<laughs>
แต่ก็ขอบคุณมากๆ
เดี๋ยวเราจะมาดู รีวิวคุณหมวกของย่านกนะฮะ อันที่หนึ่ง
หนึ่ง
<laughs>
โอ้โหพอดีเลย
พอดีเลย สวยสวยแม่สวย
สวยสวย
อันที่สอง เดี๋ยวสายคล้องคอไว้ข้างหลังก็ได้แม่ มันแรงนี่ อันที่สองนะฮะ นี่
สวยจ้า
มีแต่อันสวยๆนะฮะ
ขอบคุณมากนะคะคุณย่านก
ครับ นี่
สวย
ใส่แล้วก็โอเค
โอ้โหใส่แล้วดูดีเลย
นี่
โอ้โห
สบาย มันจะเย็นสบายด้วยเพราะมันผ้ามันจะเป็นแบบว่าเป็นช่องๆ
อ๋อมีช่องอากาศช่องลม
อ๋อ นี่ของเหน่งแม่ อันนี้ของเหน่ง พ่อจะเป็นเหมือนคาร์บอย
โอ
เหมือนข้องเหน่งกับของเมย์
โอ้
มีคนละอันลืมไป
โอเค สาม
สาม
แม่ก็จะเก็บไว้ นี่ของเมย์บอก
ของเมย์น่าจะอันนึง เดี๋ยวค่อยไป
อันไหนของเมย์
เดี๋ยวน่าจะเดี๋ยว อันนี้ก็ได้ นี่
นี่ก็สวยนะคะ
สวย
ตัวไหนเป็นข้างหน้าข้างหลังนี่แม่
ได้หมดเลยแม่ ได้หมด
นี่ก็สวย
โอเค อันนี้สวย อันนี้สวยแม่
สวยมาก ขอบคุณค่ะ
อ่ะ อีกอันนึง นอกจากหมวกแล้ว ย่านกก็มี รางวัลที่หนึ่งมาให้ด้วย
นี่อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
นี่ใบสุดท้าย ใช่ นี่ พอดีเป๊ะเลย
โอ้โห สวยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
พร้อมนี้ย่านกก็มอบรางวัลที่หนึ่งมาให้ด้วยนะฮะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
นี่
โอ
เตรียมขึ้น้เงินเลย <laughs> ถ้าถูกนะฮะ
สาธุ
ถ้าถูก นี่
ได้รางวัลไหนก็เอาหมดนั่นแหละ
รางวัลไหนก็เอานะฮะ
ขอบคุณค่ะ อย่างน้อยๆก็ได้ลุ้น
ใช่ แล้วหมวกอันนั้นน่ะคือพ่อก็ใช้ด้วยนะฮะ อันนี้พ่อก็คงจะใช้ด้วย
ใช้ด้วยกัน
ก็เดี๋ยวให้พ่อเอาแบบนี้เป็นหนึ่งอันเพราะว่าแบบนี้มันจะเป็นลายเหมือนผู้ชายเนี่ย
เดี๋ยวก็เอาลายนี้ไปที่
อ่ามันจะมีสอง
สลับกันใส่มีจะเอาตัวไหนดีมี
แบบ ครับอันเนี้ยเมย์เป็นตัวนี้
น่าจะเอาตัวนี้
อืม
ก็เลือก
โอเคเลย
ขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณแม่นกน้อยคุณย่านกน้อย แล้วก็ปู่พรม เนาะ ขอบคุณ ที่ ได้รับกำลังใจ
ที่ส่งกำลังใจมาให้เนาะ
จาก ที่ส่งกำลังใจมาให้ย่าหน่อยขอบคุณคุณย่านกคุณพรมขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ แล้วก็ต้นไม้แม่ก็เอามาแล้วเนาะ
เอามาแล้วเตรียม
เรียบร้อย
ถ้าไม่มุงสแลมนี่กลัวมันจะเฉา
ครับ
ไม่สวยไม่สดเหมือนของเขาที่ เขาขายเขาต้องมุง
ที่ ใช่
มันก็สวยตลอด
มันเป็นซุ้มสแลม มันจะเย็นๆขึ้นมานิดนึง
มันก็จะเย็นๆขึ้นมา แม่ก็เลยจะมุงให้มันเรียบร้อย
อันนี้ปู่สำก็เลยจัดเสามาให้ย่าหน่อยเลยนะฮะ
เดี๋ยวจึงค่อยทาสีใหม่
เดี๋ยวค่อยทาสีเข้าไป
ว่างๆค่อยทำไป อะไรก็ค่อยทำค่อยทำ
ครับค่อยทำไปทีละนิด
ทำเร็วไม่ได้เพราะว่ากำลังทรัพย์เราก็ต้องเนาะ ค่อยทำเอา
อันนี้ก็เป็นเสาที่เรามีอยู่เนาะ
เป็นของที่เรามีนั่นแหละผ้าก็ผ้าของเรามี
อันนี้เป็นเสาที่มีอยู่แล้วนะ FC ไม่ได้ไปซื้อหามา
อยู่แล้ว ไม้ก็ประหยัดเอาที่กอเจ้าของ
ไม้ไผ่ก็มีอยู่ที่นา
ก็เอาที่ของเรามีนั่นแหละ
ค่อยๆวาง แต่มันจะเย็นด้วยนะแม่เนี่ย
เอาผ้าดำขึ้นที่ล่ะ
อ๋อนี่ผ้าดำ แต่พอมุงเสร็จเพราะว่ามันจะเย็นนะ FC
เย็นเย็น
เพราะว่ามันจะกันแดดเข้ามาบ้านด้วย
เวลามานั่งนี่แดดมันก็จะ ไม่ส่งเข้ามาข้างใน